สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงการต่างประเทศของซาอุดีอาระเบียออกแถลงการณ์นะครับ ปฏิเสธข้อครหาที่บอกว่าการตัดสินใจปรับลดกำลังการผลิตน้ำมัน สอง ล้านบาร์เรลต่อวันของกลุ่ม โอเปคพลัส เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเป็นการเลือกข้างสนับสนุนรัสเซียจากผลประโยชน์ที่ราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นและมีแรงจูงใจทางการเมืองเพื่อต่อต้านสหรัฐอเมริกา โดยทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของซาอุดีอาระเบียยืนยันนะครับว่ามติของ โอเปคพลัส เป็นการตัดสินใจอย่างอิสระและเป็นเอกฉันท์จากสมาชิก ยี่สิบสาม ชาติที่อิงตามบริบททางเศรษฐกิจคำนึงถึงความสมดุลของอุปสงค์และอุปทานเพื่อป้องกันเศรษฐกิจโลกจากการผันผวนของตลาดน้ำมันและยังระบุว่าหากเลื่อนการปรับลดการกำลังการผลิตออกไปอีกหนึ่งเดือนตามที่สหรัฐนั้นร้องขอจะส่งผลกระทบต่อทางด้านเศรษฐกิจโลก ที่ผ่านมาซาอุดีอาระเบียเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับสหรัฐและมีความตึงเครียดกันบ้างแต่ในถ้อยแถลงครั้งนี้ระบุว่าซาอุดีอาระเบียมองความสัมพันธ์กับสหรัฐในฐานะหุ้นส่วนที่มีผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ร่วมกันขณะที่พยายามรักษาความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับชาติที่เป็นมิตรพร้อมยืนยันถึงการไม่ยอมรับ ต่อคำสั่งรวมทั้งการกระทำหรือว่าความพยายามที่จะบิดเบือนความมุ่งมั่นปกป้องเศรษฐกิจโลกจากความผันผวนของตลาดน้ำมันและยังชี้ด้วยว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองชาติตลอด แปดสิบ ปีอยู่บนพื้นฐานของการเคารพซึ่งกันและกันส่งเสริมประโยชน์ร่วมกันร่วมกันรักษาสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคต่อต้านการก่อการร้ายและลัทธิสุดโต่งรวมถึงบรรลุความมั่งคั่งของประชาชน นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับทางด้านซาอุดีอาระเบียยังบอกนะครับว่าการที่สหรัฐได้เรียกร้องให้กลุ่ม โอเปคพลัส ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันและพันธมิตรขยายเวลาการปรับลดกำลังการผลิตซึ่งจะมีผลในเดือนพฤศจิกายนออกไปอีกหนึ่งเดือนเพื่อช่วยลดความเสี่ยงที่ราคาน้ำมันจะปรับเพิ่มสูงขึ้นก่อนการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐในเดือนดังกล่าว แถลงการของกระทรวงการต่างประเทศซาอุดีอาระเบียไม่ได้ระบุถึงการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐในวันที่ แปด พฤศจิกายนซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนสหรัฐพยายามที่จะรักษาเสียงข้างมากของพรรคเดโมแครตในสภาคองเกรสโดยระบุเพียงว่าสหรัฐแนะนำให้เลื่อนเวลาปรับลดกำลังการผลิตออกไปอีกหนึ่งเดือน ในขณะที่ทางด้านทำเนียบขาวออกมาปฏิเสธทันทีถึงแนวคิดที่ว่าการขอให้เลื่อนการปรับลดการผลิตดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐแทนที่จะเชื่อมโยงเข้ากับประเด็นทางเศรษฐกิจและสงครามของรัสเซียในยูเครน ทางด้านจอห์นเคอร์บี้ผู้ประสานงานการสื่อสารเชิงกลยุทธ์ของสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐระบุนะครับบอกว่าได้มีการนำเสนอข้อมูลเชิงวิเคราะห์กับซาอุดีอาระเบียเพื่อแสดงให้เห็นว่าการลดกำลังการผลิตนั้นไม่มีพื้นฐานทางการตลาดและพวกเขาสามารถรอการประชุมโอเปคครั้งต่อไปเพื่อดูว่าพัฒนาการต่างๆจะเป็นไปในทิศทางใด จอห์นเคอร์บี้อ้างด้วยว่าประเทศสมาชิกโอเปกอื่นๆได้แจ้งกับสหรัฐเป็นการภายในว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของซาอุดิอาระเบียและรู้สึกว่าถูกบีบให้สนับสนุนทิศทางของซาอุดิอาระเบียการตัดสินใจในการเผยแพร่แถลงการของซาอุดิอาระเบียในเรื่องดังกล่าวซึ่งถือเป็นที่หายากได้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างทั้งสหรัฐกับทางด้านซาอุดิอาระเบียโดยในแถลงการของซาอุระบุว่ารัฐบาลซาอุดิอาระเบียได้ชี้แจงผ่านการปรึกษาหารือกับฝ่ายบริหารของสหรัฐอย่างต่อเนื่องการวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจทั้งหมดบ่งชี้ว่าการเลื่อนการตัดสินใจของโอเปคพลัสออกไปอีกหนึ่งเดือนตามที่สหรัฐได้เสนอแนะจะมีผลกระทบต่อทางเศรษฐกิจที่ เป็นเชิงลบ นอกจากนี้ซาอุดีอาระเบียยังวิพากษ์วิจารณ์ความพยายามที่จะเชื่อมโยงการตัดสินใจของโอเปคพลัสเข้ากับสงครามของรัสเซียว่าซาอุพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับมิตรประเทศทั้งหมดโดยขอยืนยันและปฏิเสธการกระทำหรือว่าความพยายามที่จะบิดเบือนวัตถุประสงค์ในการปกป้องโลกจากความผันผวนของตลาดน้ำมันซึ่งบอกว่าการแก้ไขปัญหาความท้าทายทางเศรษฐกิจจำเป็นต้องมีการเจรจาอย่างสร้างสรรค์ที่ไม่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องและพิจารณาสิ่งที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อทุกประเทศอย่างชาญฉลาดและก็มีเหตุผลนี่คือสิ่งที่กระทรวงการต่างประเทศของซาอุดีอาระเบียนั้นออกแถลงการเพื่อตอบโต้จากกรณีที่มีความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ว่าซาอุนั้นเนี่ยเล่นการเมืองโดยไม่ทำตามสิ่งที่สหรัฐต้องการครับ